นะคะ วันนี้ค่ะทรายอยากขอแนะนำผลิตภัณฑ์อะโทมี่ผลิตภัณฑ์ซักผ้าค่ะ ซึ่งปลอดภัยไม่เป็นอันตรายกับร่างกายเรานะคะ หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะว่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าของอะโทมี่เนี่ยมีสีเป็นยังไง นี่วันนี้จะมาเทให้เห็นกันเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าของอะโทมี่ มีความใสค่ะ แต่เข้มข้นมากๆ เห็นไหมคะเพราะอะไรผลิตภัณฑ์อะโทมี่ปราศจากสารอันตรายทั้ง 5 ชนิดที่เมื่อกี้ใส่เล่ามา นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังปราศจากสีสังเคราะห์และผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ผสมจากสัตว์ เพื่อเป็นการยืนยันนะคะว่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าของอะโทมี่ปราศจากสารฟอกขาว วันนี้ก็เลยจะมาสาธิตให้ดูนะคะว่า มันปราศจากสารฟอกขาวจริงหรือเปล่านะคะ โดยจะใส่น้ำค่ะ ลงไปในแก้ว2ใบนะคะ และ แก้วใบแรกจะใส่ผงซักฟอกค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะมีสารฟอกขาวอยู่ในนี้นะคะ และแก้วที่2จะใส่ผลิตภัณฑ์ ซักผ้าของอะโทมี่นะคะ เพื่อยืนยันว่าผลิตภัณฑ์อะโทมี่ปราศจากสารฟอกขาวจริงๆนะคะ เบตาดีนจะทำปฏิกิริยากับสารฟอกขาวนะคะ เราจะหยดเบตาดีนลงไปในแก้วทั้ง2ใบในปริมาณเท่าๆกัน ช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 5 และในผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่ก็เช่นกัน 1 2 3 4 5เท่าๆกันเลยนะคะ และก็จะใช้หลอดคน นะคะ ใบนี้ ใส่ผงซักฟอกนะคะ และใบนี้ของผลิตภัณฑ์อะโทมี่สังเกตไหมคะ ในแก้วใบนี้ที่ใส่ผลิตภัณฑ์ซักผ้า สีของเบตาดีนหายไปแล้วค่ะ นี่คือข้อพิสูจน์หนึ่งค่ะว่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าของอะโทมี่ปราศจากสารฟอกขาวจริงๆ เพราะฉะนั้นใช้ได้ปลอดภัยสบายใจนะคะ แต่บางท่านอีกละค่ะ ไม่มีสารฟอกขาว ไม่มี สารลดแรงตึงผิวต่างๆ แล้วมันจะซักได้สะอาดและปลอดภัยจริงเหรอ ได้สิคะ เพราะอะโทมี่ค่ะ เลือกใช้ สารสกัด 3 ชนิดที่มีคุณสมบัติเหมือนสบู่ค่ะ ตัวแรกสารสกัดคูเลีย มันคือต้นสบู่ค่ะ และตัวที่2ค่ะ สารสกัดจากประคำดีควายนะคะ ประคำดีควายตัวนี้เป็นสมุนไพรที่สมัยโบราณนะคะ บ้านเราใช้ทำสบู่และแชมพูนะคะ และตัวที่3ค่ะ สารสกัดจาก soapwort นะคะ ซึ่งรากศัพท์ตัวนี้ค่ะ มาจากคำว่าโซฟานะคะ เป็นรากศัพท์จากภาษาลาติน ซึ่งก็แปลว่าสบู่อีกนั่นเอง เท่ากับเราใช้สบู่ 3 ชนิดนะคะ มา ซึ่ง 3 ชนิดเนี่ยค่ะ มีสารซาโปนินเหมือนกันนะคะ สารซาโปนินเนี่ยค่ะ คุณสมบัติของเขาคือการช่วยลดแรงตึงผิว ซึ่งมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ มันจึงทำให้เกิดฟอง ในขณะที่ฟองเยอะเนี่ยก็ยังทำความสะอาดได้ด้วย และตัวที่2ค่ะ ที่อะโทมี่เลือกใช้อยู่ในผลิตภัณฑ์นั่นคือเบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาทางกรมอนามัยของประเทศเราค่ะ ได้มีคำแนะนำนะคะว่าให้เอาเบกกิ้งโซดา มาล้างผักผลไม้เพื่อกำจัดคราบเคมีที่ตกค้างอยู่บนผักผลไม้ ขนาดรับประทานได้ขนาดนี้มั่นใจได้เลยค่ะว่ามันปลอดภัยเหลือเกิน เพราะเบกกิ้งโซดามีความเป็นด่างอ่อนๆนะคะ แต่มันสามารถมีความสามารถในการขจัดคราบได้และปลอดภัยสุดๆไปเลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ มันคือสารไพทอนไซด์ที่สกัดจากต้นสนนะคะ ต้นสนเนี่ยค่ะ ต้นไม้ชนิดนี้เขาจะผลิตสารไพทอนไซด์ออกมา เพื่อป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคเชื้อราแบคทีเรียต่างๆ มันยังเป็นน้ำมันหอมระเหยชนิดหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีกลิ่นหอมๆอ่อนละมุนด้วยนะคะ เอาละค่ะ หลายๆท่านได้เห็นแล้วนะคะว่ามันเข้มข้นปลอดภัยได้ขนาดนี้ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าอะโทมี่ใช้ได้ทั้งซักเครื่องและซักมือนะคะ ปลอดภัยซัก